นายอภิรักษ์ ผ่าเจริญผู้จัดการทัวร์นาเมนต์เจ็ตสกีเวิลด์คัพ 2020-2021 ซึ่งจะมีขึ้นที่หาดจอมเทียนเมืองพัทยาระหว่างวันที่ 21-25 เมษายนนี้ เปิดเผยว่าสำหรับการจัดการแข่งขันนั้นได้มีการปรับแผนแบบเร่งด่วน คือไม่เปิดให้มีผู้ชมในสนามแล้ว หลังจากได้หารือร่วมกับเมืองพัทยาการกีฬาแห่งประเทศไทย กกท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.และผู้สนับสนุนทุกฝ่ายแล้วทุกฝ่ายห่วงใยสังคมและพี่น้องประชาชน โดยจะขอเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนหลีกเลี่ยงการเดินทาง และหันมาอยู่บ้านในช่วงเวลาที่ต้องร่วมมือกันนี้ แม้ว่าอัฒจันทร์ชั่วคราวถูกสร้างเสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วก็ตามนายอภิรักษ์กล่าวต่อว่าในส่วนของการถ่ายทอดสดนั้นได้รับความร่วมมือจากสถานีโทรทัศน์ช่องหลักที่จะทำการถ่ายทอดสด โดยมีช่องททบ. 5 หมายเลข 1 จะถ่ายทอดสดการแข่งขันโปรรอบรองชนะเลิศวันที่ 25 เมษายนเวลา 10.30 ถึง 12.00 น.ส่วนช่อง 9 MCOT HD 30 จะถ่ายทอดสดการแข่งขันโปรรอบชิงชนะเลิศวันเดียวกันในเวลา 14.00 ถึง 16.00 น.ขณะที่ทรูชั่นและทรูสปอร์ตจะถ่ายทอดสดการแข่งขันทั้งโปรอเมเจอร์และโปรในวันที่ 24 และ 25 เมษายนและช่อง 3 จะนำเสนอประเด็นไฮไลท์เจาะประเด็นจุดสำคัญของเกมที่เกิดขึ้น รวมถึงมีการไลฟ์สตรีมบนเว็บไซต์ www.jetski-worldcup.com วันที่ 22-25 เมษายนผู้จัดการทัวร์นาเมนต์เจ็ตสกีเวิลด์คัพกล่าวปิดท้ายว่าในส่วนของนักกีฬาต่างชาตินั้นได้มีการลดจำนวนเหลือกลุ่มนักกีฬาแชมป์โลกที่ต้องชิงชัยประมาณ 20-30 คนเท่านั้นทุกคนต้องผ่านการกักตัว 14 วันตามที่รัฐบาลกำหนดจึงจะสามารถเข้าแข่งขันได้ นักกีฬาไทยก็จะต้องมีการตรวจโควิดจึงจะเข้าสนามแข่งได้เช่นกันและขอเรียนว่าธรรมชาติของกีฬาเจ็ตสกีโดยปกตินักกีฬาก็ไม่ใกล้ชิดกันและไม่ต้องมีการสัมผัสกันต้องใส่หมวกกันน็อกแข่งกันระยะห่างเกินกว่า 2 เมตรแน่นอนจึงเชื่อมั่นว่าจะเกิดความปลอดภัย 100% ในสนามแข่งขันและแข่งขันทีละรุ่นรุ่นละประมาณ 10 คนเท่านั้น